สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สามสิ่งนี้เอาออกจากหิ้งพระ ปิดทางโชคลาภ ไม่เป็นมงคล พาเป็นหนี้ชั่วชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สามสิ่งให้รีบเอาออกจากหิ้งพระ หนึ่ง ดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน และการตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นบุญกุศลแล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้ นั่นคือดอกไม้ค่ะ ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกบูชาพระ จะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษค่ะ เพื่อนำมาถวายหรือบูชาพระ โดยมีความเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องเป็นดอกไม้ที่งามๆ เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วย เหมือนดั่งดอกไม้ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา ชีวิตก็จะโรยราตามดอกไม้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่นั่นก็เป็นเพียงความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมาย เกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิด เพื่อนำมาบูชาหรือถวายพระ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ บุคคลผู้บูชาดอกไม้ที่มีสีสวย เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปร่างสวย แต่คุณภาพไม่ดี ดังสุภาษิตที่ว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมค่ะ บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายภาคหน้านั้น จะได้อะไรล้วนมีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวย ไม่งดงาม ดังสุภาษิตที่ว่า ถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้วค่ะ บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวแห้ง ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรล้วนแต่เป็นของเก่า เหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้วค่ะ สอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดเสียหายค่ะ การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดเสียหายแตกร้าว ไม่สมบูรณ์ ย่อมสื่อถึงฮวงจุ้ยบ้านหรือหิ้งพระที่ไม่ดีค่ะ ส่งผลถึงพลังชีวิตของผู้อยู่อาศัย ให้มีแต่นับวันที่จะติดลบ โดยเฉพาะพระพุทธรูปแตกหัก หรือศาลพระภูมิที่ชำรุดเสียหาย เพราะส่วนนี้ถือเป็นศูนย์รวมของความรู้สึกนึกคิด จิตใจของคนในบ้าน หากยังปล่อยทิ้งไว้ ก็ย่อมทำให้เกิดผลเสีย ทำให้จิตใจของสมาชิก และผู้อยู่อาศัยไม่มีวันสงบสุขค่ะ สาม น้ำบนหิ้งพระควรเปลี่ยนทุกวัน ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวัน ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอค่ะ เพราะการเปลี่ยนน้ำจะเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาภายในบ้าน เรื่องนี้ชินแสเป็นหนึ่ง แนะนำว่าให้ถวายน้ำสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ น้ำถวายพระห้ามปล่อยให้น้ำแห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินจะติดขัดค่ะ อานิสงส์ของการถวายน้ำมีอยู่สิบประการ ได้แก่ หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก มีอายุยืน เจ็ด มีผิวพรรณผุดผ่อง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก และสิบ มีความสุขค่ะ การถวายน้ำบนหิ้งพระควรจะเป็นน้ำดื่มปากขวดที่เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกน้ำหรือเครื่องกรองน้ำโดยตรง ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกสูงขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวายน้ำ และกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ท่านผู้ฟังคะ การมีห้องพระในบ้านเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตามความเชื่อว่าการมีพระอยู่ในบ้านเป็นการเสริมสิริมงคล ทำให้คนในบ้านร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งห้องพระในอดีตจะมีขนาดใหญ่ เนื่องจากบ้านที่มีห้องพระในอดีต ก็จะเป็นบ้านของเจ้าขุนมูลนายเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ขนาดของห้องพระมีขนาดที่เล็กลง ตามขนาดพื้นที่ของบ้าน หรือสำหรับคนที่อยู่ในคอนโด อพาร์ตเมนต์ ห้องชุดที่มีพื้นที่จำกัด ทำให้พื้นที่ในการทำห้องพระมีจำกัด จึงมีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นการติดตั้งเป็นหิ้งพระแทนการจัดห้องพระค่ะ ซึ่งการจัดหิ้งพระเพื่อเสริมสิริมงคลสามารถทำได้ เช่นเดียวกับการจัดห้องพระ และไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่บ้านหรือคอนโด ก็สามารถติดตั้งหิ้งพระได้เช่นเดียวกันค่ะ ตำแหน่งหิ้งพระเสริมสิริมงคล การติดตั้งหิ้งพระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับคนที่อยู่อาศัยภายในบ้าน มีหลักการเลือกตำแหน่งในการติดตั้งดังนี้ค่ะ หนึ่ง ติดชั้นบน บ้านที่มีมากกว่าสองชั้น ควรเลือกติดหิ้งพระที่ชั้นบนสุดของบ้าน เพราะพระเป็นสิ่งมงคลที่สูง จึงไม่ควรอยู่ชั้นล่าง ที่มีการเดินข้ามไปข้ามมาด้านบน สอง หันไปทางทิศมงคลค่ะ การติดตั้งหิ้งพระต้องหันหน้าไปยังทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ หรือทิศที่หันออกหน้าประตูบ้าน ไม่ว่าจะหันไปทางทิศใด พระพุทธรูปต้องหันหน้าออกนอกบ้านค่ะ ห้ามหันหน้าพระเข้ามาในบ้าน ตามความเชื่อการหันหน้าพระออกนอกบ้าน เพื่อให้พระท่านคุ้มครอง ป้องกันภัยให้กับคนในบ้าน ระแวดระวังภัยจากภายนอกบ้านนั่นเองค่ะ โดยแต่ละทิศจะให้ความเป็นมงคลต่างกันดังนี้ ทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งราชา ส่งผลให้คนในบ้านการงานดี มีการเลื่อนตำแหน่ง ก้าวหน้าทางด้านการงาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศเศรษฐี ส่งผลให้คนในบ้านทำมาค้าขายร่ำรวย ทำมาหากินรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ทิศเหนือเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา หรือทิศแห่งสุขภาพ ส่งผลให้คนในบ้านปราศจากโรคภัย อยู่ดีมีสุข มีแต่ความเจริญ แต่ทิศที่ห้ามหันหน้าหิ้งพระโดยเด็ดขาด ก็คือทิศตะวันตกค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนทิศแห่งความตาย สาม หน้าหิ้งพระต้องโล่ง หน้าหิ้งพระจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง หรือสิ่งที่มาบดบังบริเวณหน้าหิ้งพระค่ะ ไม่อยู่ในมุมอับหรือมุมมืดที่ไม่มีแสงแดดส่องถึง หน้าหิ้งพระควรเป็นพื้นที่โล่งกว้าง หากมีสิ่งของ เช่นตู้โซฟาชั้นวาง มาวางกีดขวางหน้าหิ้งพระ จะทำให้คนในบ้านเกิดการเจ็บป่วย ไม่เป็นมงคลกับคนในบ้านค่ะ สี่ หิ้งพระต้องไม่ติดกับห้องน้ำ การติดหิ้งพระห้ามติดกับผนังห้องน้ำ หรือติดอยู่หน้าห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก หรือของเสีย เป็นพลังงานด้านลบค่ะ แต่พระเป็นของสูงที่ให้พลังงานด้านบวกกับคนในบ้าน หากนำของทั้งสองสิ่งมาอยู่ติดกัน จะทำให้คนในบ้านเกิดการปะทะ หรือหักล้างกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้คนในบ้านไม่ได้รับความเป็นมงคลจากพระ และเป็นการดูหมิ่นองค์พระด้วย ห้า หิ้งพระไม่ควรอยู่ในห้องนอนค่ะ สำหรับบ้านหรือคอนโดที่มีห้องแยกกับพื้นที่อื่น ไม่ควรติดตั้งหิ้งพระในห้องนอน เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้ทำกิจวัตรประจำวัน มีการผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า หากเป็นสามีภรรยาก็มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งเป็นกิจที่ไม่เหมาะในการทำต่อหน้าพระ ดังนั้นจึงไม่ควรติดตั้งหิ้งพระในห้องนอน แต่ถ้าเป็นบ้านหรือห้องนอนที่ไม่มีการแยกห้องนอน การติดหิ้งพระมีหลักการเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับห้องดังนี้ค่ะ ไม่ติดบริเวณปลายเตียง เพราะเวลานอนเท้าจะหันไปทางพระพุทธรูป จะติดหันหน้าเข้าด้านข้าง หรือติดด้านบนหัวนอนก็ได้ค่ะ ให้ติดสูงจากพื้นอย่างน้อย สอง เมตร หรือสูงจากศีรษะอย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ไม่ติดกับผนังห้องน้ำ หรือหันหน้าเข้าหาห้องน้ำ ไม่ติดเหนือประตูทางเข้าหรือเหนือหน้าต่าง ให้หันหน้าไปทางทิศมงคล ได้แก่ทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ หก อากาศถ่ายเท มีแสงแดดส่องถึง หิ้งพระที่ดีควรมีแสงแดดส่องถึง มีอากาศถ่ายเทที่สะดวก แสงแดดเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ เมื่อส่องลงมาจะช่วยเสริมพลังงานด้านดีให้กับองค์พระที่อยู่บนหิ้งพระ การถ่ายเทของอากาศเป็นการนำพลังงานด้านลบออกไป และเสริมพลังงานด้านบวกจากองค์พระให้กับคนในบ้านค่ะ ดังนั้นหิ้งพระควรอยู่ในตำแหน่งที่มีลมและแสงแดดถ่ายเทได้ดี เจ็ด ติดกลางบ้านดีที่สุด ตำแหน่งหิ้งพระที่ดีที่สุด คือตำแหน่งบริเวณกลางบ้าน ดังนั้นถ้าสามารถติดตั้งหิ้งพระที่บริเวณกลางบ้านจะดีมากค่ะ เพราะบริเวณกลางบ้านเปรียบเสมือนหัวใจและจุดศูนย์รวมของคนในบ้าน หากจุดนี้มีพระคอยปกปักรักษา จะทำให้คนในบ้านมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ แปด ห้ามติดใต้บันไดหรือใต้คานบ้าน หิ้งพระไม่ควรติดที่บริเวณใต้บันไดหรือใต้คานบ้าน เพราะบันไดเป็นส่วนที่มีการเดินผ่านเป็นประจำ การติดหิ้งพระใต้บันไดจึงเป็นการแสดงความไม่เคารพ สำหรับคานไม่ควร เพราะคานคือสิ่งกดทับ ดังนั้นการติดหิ้งพระใต้คานก็เหมือนสิ่งมงคลโดนกดทับ ทำให้ไม่สามารถคุ้มครองคนในบ้านได้ ดังนั้นจึงไม่ควรติดหิ้งพระใต้บันไดหรือใต้คานบ้านค่ะ เก้า ห้ามติดหิ้งพระเหนือประตู เนื่องจากประตูเป็นส่วนที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่สงบ ไม่เหมาะกับการติดหิ้งพระที่ต้องการความสงบเงียบ ตามความเชื่อหากหิ้งพระเหนือประตูทางเข้า จะทำให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านมีแต่ความวุ่นวายไม่สงบค่ะ และ สิบ ติดหิ้งพระสูงเหนือศีรษะ ตำแหน่งในการติดหิ้งพระควรสูงจากพื้นอย่างน้อย สอง เมตร หรือสูงจากศีรษะอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร ห้ามติดหิ้งพระอยู่ในระดับศีรษะหรือต่ำกว่า เพราะการติดหิ้งพระสูงกว่าศีรษะ ตามความเชื่อจะทำให้คนในบ้านมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แต่หากต่ำกว่าศีรษะจะทำให้คนในบ้านตกต่ำมีอุปสรรคมากค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ